น้ำวนตรงนั้นนะคะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันแปลกมากนะคะ มันกระเพื่อมน้ำวนแบบเป็นวงเป็นวงเลยนะคะ ตรงนั้นอะ เมื่อกี้มันแรงมากนะคะ มันดังมาก ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรอะ วนเป็นวงกลมเหมือนงูเลยอะ เนาะ มือสั่น มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห แรงมากเลยทุกคน มันเป็นน้ำหมุนอะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าน้ำมันหมุนมากระทบฝั่งตรงนี้ ใช่ไหม โอ้โห เอา ไม่เจองูก็เจอพญานาคแล้ววันเนี้ย เออ เอาสิ ยายฉิมไม่เจองูก็เจอพญานาคเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาเด้อ พยายามจะมองว่ามันคือตัวอะไรนะคะ แต่เรามองไม่เห็นนะ ขอซูมอีกนิดนึงก่อนนะ ซูมกล้องเพื่อว่าจะให้เห็นว่ามันคือตัวอะไรนะ คือไม่เคยเห็นแบบนี้ไงทุกคนเราก็เลยเออ ถ่ายให้ดูสักหน่อยว่ามันคืออะไรอ่ะ เอาเนาะสุดท้ายก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันคืออะไรนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะหมุนวนๆอยู่งั้นแหละ หมุนวนๆอยู่งั้นแหละโอ้ยร้อนร้อน ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า